กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 ตุลา64 นะครับ ฝันเป็นจริงนะครับ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ฝันเป็นจริงนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม 579 579 579 57 79 95 57 79 75 57 79 95 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ฝันเป็นจริงของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ 16 ตุลา64 นี้นะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 ตุลา64 นะครับ แอดเหนือนะครับ แอดเหนือให้มานะครับ 2 ตัวนะครับ ไปกันยาวๆเลยนะครับ 29 49 59 67 47 85 31 76 อีกรอบนะครับ 29 49 59 67 47 85 31 76 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดเหนือนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ channel ของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ แอดอาคมนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลา64 นะครับ ล่างนะครับ ให้มานะครับ ให้หลัก 1 หลัก 2 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 1 หลัก 2 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 1 หลัก 2 หลัก 5 หลัก 6 จับคู่นะครับ 15 16 25 26 15 16 25 26 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เด่นให้หลัก 1 นะครับ รองให้หลัก 2 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดอาคมนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชม โชคดีมีโชค ปลดหนี้ปลดสินทุกท่าน กราบสวัสดีครับ